ครับผมก็ ขอสวัสดีครับผมออกจากตรงนี้เลย อันนี้เป็นห้องนอนครับผม ก็เป็นห้องนอนเล็กๆก็ประมาณนี้ครับผมนี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมคุณป้าคุณลุงคุณน้าด้วย อันนี้ก็เป็นที่นั่งทำงานทุกคืน วันนี้จะดูสะอาดเอี่ยมเลยวันนี้จะทำความสะอาดใหม่ทั้งที่ทั้งบ้านเนาะก็ทำในส่วนหนึ่งครับผม ก็อันนี้อุปกรณ์ ตอนนี้จะเป็น ไว้ที่เก็บ เอกสารตัวอย่างต้นไม้ก็จะมี อันนี้ใช่ไหมที่พูดว่าพังหมดแล้วขาตั้งกล้องสองตัวไม่เหลือรอแล้ว นี่ก็จะเป็นกระเป๋านิดๆหน่อยๆผมไม่มีอะไรก็อันนี้ เอาไว้เก็บตัวอย่าง อันนี้จะเป็นพวกสายพันธุ์ต้นไม้ ที่บันทึกเอาไว้ ก็ห้องผมก็ประมาณนี้ผม เป็นห้องมีบอร์ดไม่อะไร ก็ เดี๋ยว อันนั้น <laughs> ผมจำไม่ได้รหัสทางเอง เดี๋ยวผมไปนอกบ้าน เดี๋ยวพาไปดูชมครับผมว่ามีกี่ต้นกันทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ วันนี้จะดูสะอาดหน่อย อันนี้เปิดทีวีเอาไว้ให้พ่อดูมวยอันนี้ผมไม่ดูไม่มีเวลาดูเนาะอันนี้ จะดูทีวีตรงนี้ผมทีวีเครื่องเล็กตรงนี้เนาะ ก็นั่งตรงพัดลมตรงนี้มีพัดลมหนึ่งตัว แล้วก็จะมีที่นั่ง ตรงนี้ นั่งนอนดูทีวีครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคุณป้าคุณลุงคุณน้า ก็ เป็นบ้านที่ยังไม่มีฝ้านะหลังคาที่มีฝ้า จะมีฝุ่นเยอะต้องหมั่นทำความสะอาดครับผมถ้าไม่ทำความสะอาดแล้วฝุ่นจะลอยมา เห็นไหมพวกฝุ่นพวกหยากไย่เต็มไปหมดเลย จะเข้ามาเพราะว่าบ้านมันจะไม่มีฟ้านะ <laughs> อันนี้ก็ โต๊ะตัวนึงมานั่งเล่นข้างนอก เดี๋ยวไปพานี่ก็เป็นอุปกรณ์เสื้อผ้าอะไรเยอะแยะไปหมดรกบ้านผมจะรก อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ที่ใช้ใส่ไปทำงาน อะไรประมาณนี้ เป็นของพ่อด้วยส่วนของตัวเองอีกส่วนหนึ่งก็อย่าอยู่ใน พวกนี้ แล้วก็พวกกางเกงจะอยู่ในถัง เสื้อกันหนาวอะไรจะเก็บไว้อย่างนี้เพราะว่าไม่มีตู้บ้านจะไม่มีตู้ใส่เสื้อผ้าผมก็จะเก็บไว้แบบนี้เอา แล้วก็มีโต๊ะเก็บอุปกรณ์ จะถ่ายยาวเลยบ้านผมจะโลกเนาะเดี๋ยวโอ้ยลืมยกต้นไม้มาให้คุณพี่ดูด้วยเดี๋ยวพอยก ก็ไม่มีอะไรครับผมก็มี ไหนนะนมผมเอาไว้ในตู้เย็นหายแล้ว ก็ว่าจะไม่กิน อันนี้สงสัยน้องซื้อมาให้นะน้องสาวซื้อมาให้แม่น่าจะใช่นะอันนี้ผมไม่ได้อยู่บ้าน อันนี้น่าจะใช่ งั้นดูว่ามีอะไรกินบ้าง มีปลาทู หนึ่งตัว ครึ่งตัวไม่ถึงหนึ่งตัวหรอก ก็ประมาณนี้ผมที่บ้านก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมคุณป้าคุณลุงคุณนะ เดี๋ยวจะพาเดินเดินอันนี้แหละที่ผมทำข้าวผัดกิน จะทำตรงนี้ โอ้ผมลืมยก ซักเสื้อผ้าวันนี้รองเท้าผมก็นี่แหละ ไม่ค่อยเหมือนกันหรอก นี่ ยังไม่เสร็จอันนี้ใส่ไปทำงานเดี๋ยวจะซักอีกกองหนึ่งเบอร์เลยเยอะไปหมด เดี๋ยวเกี่ยวว่าผมไปไหนไม่รับโทรศัพท์มันจะอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้ ก็ตรงนี้ทำงานตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวจะว่า ไม่เห็นรับโทรศัพท์ประมาณไม่รับไลน์ก็ยังไม่ได้ตอบเลยครับผมเมื่อคืนว่าจะเข้าไปดูไลน์อันนี้เป็นต้นตอที่ผมซื้อมาใหม่วันนี้ไปซื้อมาวันนี้แล้วก็มาตัดกิ่งทอนเอาไว้ครับผมเราจะเอาไว้ขึ้นงานน่าจะขึ้นงานคืนนี้กับพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ ว่าคืนนี้ก็จะขึ้นงานด้วยอันนี้จะทำเป็นไม้เสียบเป็นซีเอาไว้นะครับผม อันนี้เมล็ดชวนชม ตัวนี้ก็เก็บปักมาก็มาผึ่ง ใน บรรยากาศแบบนี้เนาะไม่ให้โดนแดดเท่าไหร่ก็ประมาณ ก็เดี๋ยวก็จะเอาลงเพาะ คลิปนี้อาจจะยาวอาจจะลงผมจะถ่ายไปผมว่าจะถ่ายต้นไม้ให้คุณพี่ดูนะ ผมยังไม่ยกมาเลยไม่เป็นไร ถ่ายพวกนี้น่าจะทันเนาะ อันนี้ของเหิน โทรศัพท์ผมมาเป็นแบบนี้ อันนี้ ก็ยังไม่เสร็จ อันนี้ตอนนี้ก็จะเสียเป็นคุณป้าด้วยเนาะก็ยังไม่ได้ทำเลยก็กะว่าพรุ่งนี้น่าจะเสียหมดทุกตอเลยครับผม อันนี้ก็มีที่ติดแล้วเนาะ ที่ติดบ้างที่ติดช้าก็มีนะ ไม่ใช่ติดไวเนาะทุกท่านอันนี้ม่วงต้นนี้เอายกมาไว้ใน ร่มให้ดูว่าม่วงอยู่ในแดดไม่ดอกจะไม่สวยเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็ เพชรบรรณาหากท่านไหนสนใจอยากจะช่วยเหลือเราไปก็โอเคนะผมก็ยังมี เพชรบรรณาอันนี้ก็ต้นที่เพาะพันธุ์อะไร ประมาณนี้แหละผมก็ทิ้งทำทิ้งอย่างนี้แหละเวลาผม ก็จะมีได้แค่ไหนก็แค่นั้น ปึ๊บปึ๊บหมดแล้วบ้านผมก็แค่นี้ อันนี้ก็เพาะใหม่อันนี้ก็ วันนี้ก็จะเพาะอีกประมาณ สองถาดอันนี้ถาดหนึ่งเพาะเสร็จเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายงานก่อน แล้วแกซักเสื้อผ้าต่อก็แกซักเสื้อผ้าทั้งวันแล้ววันนี้ผมก็เสื้อผ้าก็เยอะอยู่ ตอนเย็นไม่ได้มาโอ้จะถ่ายให้คุณพี่ดูจะมีซัปโปโรนะคุณพี่ของคุณพี่ต้นหนึ่งซัปโปโรแล้วก็ ต้นที่ดอกเล็กๆที่ดู กระจุ้มกระจิ๋มให้คุณพี่ด้วย เลื่อมเลย <laughs> ไม่ได้ยกมา แหม ก็แวะดูดอกไม้ไปด้วยเนาะ คลิปนี้อาจจะยาว ก็ประมาณนี้ไม้ก็ จบประมาณนี้เนาะไม่รู้ประมาณนี้แหละ สับปะโรต้นที่จะให้คุณพี่ดู ก็ให้ยกไว้ด้วยกับไม้กลุ่มที่ว่าจะถ่ายให้คุณพี่ดู ก็ ยังเลย อันนี้ผมถ่ายแบบรีบๆเอา ประมาณนี้ ไม้ต้นไหนที่ยังค้างคาเสียบไม่จบไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ ก็จะเร่งเข้าไปทำให้มันเสร็จ อันนี้ก็เห็นไหมกิ่งที่สองก็แตกกิ่งมาแล้วตัวไหนไม่แตกกิ่งผมก็ฉีดจะฉีดเร่งเลย ฉีดยาอัดเข้าไป เพื่อจะให้กิ่งออกมา แล้วก็ไม้จะได้ดูสวย ตอนนี้ ไม่ได้ทำสักที กะว่าเอาโอเค ใช่ไหมได้มาทีวันละกิ่งสองกิ่งใช่ไหม <laughs> วันละกิ่ง อันนี้เดี๋ยวจะจัดการให้เสร็จในวันในไม่เกินพรุ่งนี้นะจะเอาให้เสร็จเลยเอาให้จบไปต้นนี้ ไม่เวลาทำครับผมไม่เวลาทำเสร็จจริงๆไม่เวลาขึ้นงานก็ ประมาณนี้นะของผมประมาณนี้เนาะที่จะว่าโอ้ยผมไปไหนไม่เห็น ทำงานไม่รับโทรศัพท์ อันนี้ก็ยังซักผ้าค้างอยู่เลยครับผมก็แวะมาถ่ายให้ดูก่อน ว่าอันนี้จะลงมันจะลงได้ช้าเนาะเน็ตมันจะช้าก็เลย ไม่รู้ว่าจะลงได้ตอนไหน ก็เลยรีบมาถ่ายก่อน ตรงนี้เอาไว้ นั่งรอจีบสาวแน่คุณพี่นะ พูดไปงั้นแหละ <laughs> เฮ้ย บ่อน้ำบ่อน้ำ ก็ที่บ้านก็ประมาณนี้ครับผมทำก็อยู่ประมาณนี้ทำงาน ขึ้นมาก็ทำงานทุกวันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำนอกวันจันทร์ถึงศุกร์ผมก็ทำงาน อันนี้โดนฝนโดนแดดดอกจะเป็นอย่างนี้เองครับผมเดี๋ยวจะคงภาพสวยยิ่งกว่าเดิมยิ่ง ให้ปุ๋ยไปด้วย โอเคโอเคไม้ตัวนั้นเล็ก ก็เริ่มจะไม่เล็กแล้วแต่ราคาก็จะเหมือนเดิมเนาะอันนี้จะขายเล็กๆเหมือนเดิมแต่ว่าที่ยังไม่ให้ไปคือ ยังไม่รู้สีดอก อันนี้ก็บางครั้งก็ ไม่เวลาจำหรอกจำผิดจำถูกบ้าง กลัวจะได้สีดอกที่ช้ำกันก็เลยที่ช้ำกันเลยก็เลยไม่ยังไม่ให้ไป เดี๋ยวให้บานดูก่อนบานแล้วก็จะติ๊กติ๊กไว้ตัวนั้นดอกสีโน้นสีนี้เนาะ ก็จะได้รู้ๆเวลาจัดเป็นชุดให้ชุดละ4ต้น5ต้นราคาถูกๆก็จะได้ อย่างนี้โอเคเห็นไหมมีดอกมาให้ดูแล้ว แบบนี้ตัวนี้ก็จะชัดไว้ก็เขียนไว้ ติ๊กไว้ จิ้งนองไว้ว่าตัวนี้อะไรอะไรอย่างนี้ ก็จะมีสีแดงสีชมพูสีขาวอะไร สีเหลืองปะปนกันไปเป็นชุด ก็ให้มัน ไม่ซ้ำสีก็แล้วกัน ที่จะไปให้ได้ที่จะให้ก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลือขอบคุณมากครับผมขอบคุณ ก็เงินทุกบาททุกตังก็ ไม่ได้พูดไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายอะไรให้ดูนะครับผมก็ จะทำถ่ายให้ดูว่า ไปอยู่ตรงไหน ส่วนหนึ่งก็เป็นค่ากับข้าวก็เป็นค่า กับข้าวใช้จ่ายในครัวเรือนค่าอาหาร ค่าดำรงชีพ แล้วก็ ใช้จ่ายในครัวเรือนครับผม แล้วก็ กลับเอามาลงทุน อุ้ย โอ้ สุดยอดมาก สงสัยพูดไม่จริง สอนลงโทษเตะ <laughs> เอามาลงทุนสร้างงานต่อใช่ไหมอันนี้ก็จะติดช้าได้นะ ก็ไม่ไรเดี๋ยวผมจะพ่นยาอีกครั้งก็แล้วกันนะครับผม มันอย่างนี้ก็ให้มันอีกหน่อยเนาะถึงจะส่งได้มันเล็กไป ก็ส่งไปแล้วมีปัญหาครับผม เดี๋ยวยังไงก็โดนด่าแล้วแหละไม่เป็นไรผมหน้าด้านหน้าทนจะตาย อย่างนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็ สวยสวยไหมสวย ตัวนี้ อันนี้ก็เสียเพนสีนะว่าจะให้เสียเรื่องสบายยังไม่ได้ติดต่อเลยเนาะกับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เป็นหลวงพี่ไหมเนาะ ว่าหลวงพี่นั่นแหละ ยังไม่ติดต่อเลยครับผมเดี๋ยวก่อนเนาะ ให้ทักไปติดต่อ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งของเสี้ยวพระจันทร์ มีงานผิดพลาดดีแล้วที่คุณพี่ไม่มาเอางานตัวเองไปเดี๋ยวจะหาให้ดูว่ามันผิดพลาดตรงไหน เชือบอันนี้งานนี้เนี่ย
บ่ให้หมากิน
ไก่ขึ้นมาเหยียบหัก <laughs> ที่ผมบอกว่าอยากพี่เอากลับบ้านไปไก่มันเข้ามาเหยียบไงขึ้นมาเข้ามาเกาะ หลุดไปสองกิ่งเลยกิ่งตรงนี้แล้วก็ กิ่งตรงนี้ก็หลุดไปคือว่าไม้อย่างนี้คุณพี่ยกไปเองได้กลับได้นะคือ ที่ผมบอกว่าอยากให้คุณพี่มายกกลับไปก็เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องไก่แล้วก็จะล้อมผ้าให้ดีเนาะล้อมให้ดี ก็กลัวไก่จะขึ้นมาจิกไงจะขึ้นมาเหยียบแล้วมาจิก เขาขึ้นมาแล้วเขามาตอดไงจะตอดแล้วก็จะทำให้หลุด <laughs> หลุดไปสองจนได้ <laughs> เห็นไหมอันนี้อย่างนี้มันก็ ถ้ายกกลับมันก็ยกกลับได้เนาะเอาถึงรถยนต์กลับบ้านไป ผมก็กลัวไก่จะมาจิกนี่แหละเห็นไหม ขึ้นมาแล้วมาจิกหลุดไปจนได้สองกิ่งเลยเนี่ยกิ่งนี้กิ่งหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับผมซ่อมให้แล้ว แต่ไปคงจะไม่อีกแล้วมันคงรู้แล้วว่า ตรงนี้เป็นเขตห่วงห้าม มาดูฝั่งนี้บ้าง ตอนนี้ก็ ไม้กำลังสวยกำลังงาม เพราะว่าไม้โดนแดดจับเลยอันนี้เจอฝนมาแล้วก็แดด โอเคใช้ได้ใช้ได้ที่หาให้ดูทั้งบ้านไม่ใช่อะไรนะครับผมคือ จะให้ทราบว่า โอเค เงินที่ท่านช่วยเหลือมาคุณป้าคุณลุงคุณพี่คุณน้าคุณอา จะเป็นหลวงตาหรือว่าหลวงพ่อหรือว่า จะเป็นน้องๆด้วยคุณพี่น้องๆคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะ นั่งเงินไปไหน จะอยู่ตรงนี้ผมเงิน จะอยู่ที่บ้านไม่ไปไหน ก็พูดให้ฟังก็ไม่ใช่ว่าจะมาอวดมาอะไรนะว่าตัวเองมีไม้เยอะอะไรไม่ใช่นะครับผมอันนี้ก็ทำทุกวันนั่นแหละก็สร้างงานทุกวัน ก็ที่ท่านช่วยเหลือผมมาก็จะเป็นค่าอาหารค่าดองชีพค่านู่นค่านี่ค่ากับข้าวค่าอะไร ก็ไก่ก็เยอะเห็นไหมอันนี้เห็นไหม อีกไม่นานก็จะให้ปุ๋ยแล้วก็จะได้เอามาเสียบอีกกลุ่มนี้ก็เยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยนะกลุ่มนี้ อันนี้ก็คืออันนี้กลุ่มที่ไม้ทิ้งไปก็รอให้สมบูรณ์ อันนี้ก็ม่วง ไหนเราม่วงอยู่ไหนอยู่นี่เอง อันนี้ก็เสื้อม่วงนะ <laughs> โอ้ เดินยากเดินยากจังคุณป้าอันนี้แกลงคลิปไว้เนาะอันนี้ถ่ายตอนประมาณ บ่าย 3 โมง ยังไม่กินข้าวนะบ่าย 3 โมง <laughs> กินลงไปกล่องหนึ่งเมื่อเช้า ถ่ายเสร็จก็จะซักเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่งแล้วก็เอาเสื้อผ้าขึ้นมาเอาออกมาตากแล้วก็จะได้กินข้าว กินข้าวก็น่าจะบ่าย 3 โมง 3 โมงครึ่งกินข้าว 4 โมงนี่แหละ ก็จะเร่งทำงานต่อนะครับผม ก็โอ้ยคุณพี่ว่าจะดูไม้กลุ่มหนึ่ง ชุดหนึ่งให้จัดให้คุณพี่คุณพี่อย่าเพิ่งวิทย์ปั๊บนะคุณพี่นะอย่าเพิ่งวิทย์นะ อย่าเพิ่งวิทย์ <laughs> เดี๋ยวจะส่งให้ดู ไลน์ส่วนตัวเอา <laughs> หรือว่ายังไงหรือว่าถ่ายพรุ่งนี้ทันไหมทันนะหรือยังไง หรือยังไงโอ้คุณพี่คุยว่ามีซาบโลต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็อีอะไรอะไรที่คุณพี่ว่ามีอะไรอะไรก็จัดไปจัดไปว่างั้น เอาส่งให้ดูจัดส่งมาก็แล้วกันคุณพี่ว่างั้นโอ้ยคุณพี่เอ้ย ไม่เลือนนะคุณพี่อยากได้ตังค์จะตายไปพอดีอันนี้ไม้ที่ทำใหม่ใช่ไหมก็ อันนี้ไม่ได้ให้ปุ๋ย ให้บางต้น <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ให้สวยก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดู นี่บ้าง ตัวนี้โอ้โหอันนี้ก็เริ่ม คืออันนี้ เสียบไม่พร้อมกันนะ อย่าว่าอย่างนั้นบางอย่างนี้นะคือกิ่งจะเยอะอย่างนี้ไงกิ่งเยอะแล้วก็ผมก็วันนี้เสียบกิ่งนี้เนาะเสียบกิ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็เสียบกิ่งนี้กิ่งนี้คือวันนี้ตัดเหลืองก็เสียบเหลืองเหลืองไปต้นนั้นวันนี้ตัดเหลืองกับตัดขาวตัดชมพูแบบนี้ก็เอาเสียบต้นนี้บ้างต้นนี้บ้างวันหน้ามาก็ตัดแดงตัดอะไรก็ว่าไป คือผมไม่ได้อยู่ทั้งวันกับต้นไม้นะครับผมพอที่ ก็ต้องไปทำงานไม่ก็ไม่ได้ไปเสียบทั้งวัน มันก็เลยไม่พร้อมกันงานมันก็เลยไม่พร้อมกันครับผม คือถ้าจะมานั่งเสียบทั้งวันก็ไม่ได้เนาะต้องไปทำงานด้วยถ้าไปทำงานผมก็อดตาย <laughs> ผมก็ไปไม่รอดก็พยายามทำนะอันนี้เป็นพยายามสร้างงานแล้วก็จะมาเร่งยาเร่งปุ๋ยให้ ตัวที่พลาดก็เยอะแยะใบหมดที่ทำยากๆก็มีไม่ใช่ทำไม่ใช่ทำง่ายเนาะก็ทำยากด้วยก็ทำง่ายก็มียากก็มีอย่างนั้นแหละแหม เดี๋ยวจะเบื่อจะเบื่อ อันนี้ก็ต้นที่ยังไม่สวยต้นยังไม่งามก็มีเยอะๆหมด ตัวเล็กอันนี้เสียบไว้เพื่อเก็บสายพันธุ์เพื่อจะให้ไม้ กลายพันธุ์ จะมาสร้างเป็นงานใหม่ก็มี ก็เสียบมั่วหมดแหละผม แผนกน่าจะมั่วอันนี้ต้นเล็กเห็นไหมเล็กมากก็ยังเสียบไว้นี่ก็ยังทำไว้เล็กมากเล็กมากเลยนี่ จริงๆไม่มีตอ <laughs> ตอตัวไม่ทันก็เลยมาเสียบ ไอ้ที่ถ่ายเมื่อกี้ตอไปซื้อเข้ามานั่น ก็ถ้าตัวโตนะแน่นอนซื้อมาครับมันไอ้ตัวโตไม่ใช่อะไรหรอก ของตัวเองเลี้ยงยังไม่โตตัวไม่ทันก็ไปซื้อเข้ามา ตอนละ60 80ตอนตัวละ100นะที่ถ่ายก่อนที่ตัดต้นดุนไว้ตัวละ100ตัวละ100อันนี้ไม้ยังสร้างงานไม่เสร็จนะเนี่ยเล็กกิ่งหนึ่งต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้ก็ ไม่มีใครซื้อหรอกไม่สวย รากไม่ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ อันนี้ก็ยังอยู่กิ่งหนึ่งยังไม่โต เนี่ยกิ่งตรงนี้นี่ ก็จะตัดทิ้งอยู่นี่ ไม่แตกให้เลย แต่วันนี้นะครับผมเพชรบรรณาก็ กิ่งตอนไม่ได้ถ่ายดูด้วย นี่เห็นไหม เลือกมาแล้ว เดี๋ยวจะว่าโอ้มันจริงไหม ว่า อะไรนะลืมแล้วปทุมมาปทุมมาสวยจริงไหมเห็นไหมเอาเป็นภาพหน้าปกเลยรูปนี้ เห็นไหมเนี่ยตับทอนเห็นไหมเห็นไหม ไม่ขี้เหร่นะอันนี้เป็นกิ่งเดิมเขานี่ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้สร้างงานต่อไป ลากก็เอามาตะมากๆเลย เห็นไหมกิ่งเยอะออกมาเห็นไหม ว่าจะตายเนี่ยไม่ตายแหละ สวยจะตาย เขาบอกแล้วต้นนี้มันสวยดอกเขาสวยปทุมมาต้นนี้ดอกสวยมากนะ อันนี้ดอกเล็กเดี๋ยวก็โตเองนี่ ตัวนี้ก็ อันนี้มาสร้างงานใหม่ คือก็มาเสียบใหม่อีกสองกิ่งตรงนี้นี่ ติดแล้วแหละเริ่มติดแล้วนี่เห็นไหม มีตุ่มมาแล้วเห็นไหมจะเห็นไหมกล้องเนี่ยตรงนี้นะติดแล้วติดแล้ว ตรงนี้ก็ที่ว่าดอกก็สวยขายไม่ได้ผมไม้ไม่สมบูรณ์ อันนี้เริ่มแตก จะเอาดอกทิ้งกันหมดเลย ไม้อย่างนี้ขายไม่ได้ไม่สมบูรณ์พอที่จะขายได้นะครับผม ตอนนี้ก็โตไปที่จะใส่กล่องได้ อันนี้ก็ไม่รู้จะได้กี่ฝักนะเนี่ย อันนี้เนี่ย เต็มทรัพย์ อันนี้ก็ไม่รู้ได้กี่ฝักที่ว่าไม่ขายก็ อันนี้เขี่ยเกสรก็ไม่ได้เขี่ยหมดนะเขี่ยเป็นบางดอกไม่ได้เขี่ยทุกดอกนะเขี่ยเป็นบางดอก แต่ที่เนี่ยได้มาแล้วฝักหนึ่งนี่ นี่ไหนล่ะเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ได้มาแล้วคู่หนึ่งนี่ เป็นแดงอุดมทรัพย์ นี่แหละได้คู่หนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เขี่ยหมดนะเขี่ยเป็นบางดอกวันไหนไม่ขี้เกียจก็เขี่ยไปเล่นๆไป อันนี้ก็ไม่ได้เขี่ยเสียดายมากตัวนี้จนร่วงหมดแล้ว ตัวนี้ก็แฟนซีอันนี้จะเป็น เหลืองเป็นแดงเป็นขาวอะไรก็ว่าไปใส่ไป ก็ไม้ไม่สมบูรณ์หรอกเดี๋ยวรอปลาปุ๋ย ก็ประมาณนี้ครับผมที่บ้านก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็ เอาละเดี๋ยวจบคลิปนี้เลย ครับผมก็ ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณหลวงพ่อหลวงตาแล้วก็คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณมากที่สุดครับผม เรื่องการรับโทรศัพท์จะล่าช้ามากๆครับผมตอบ ID ไลน์ไม่ได้ตอบตั้งแต่เมื่อคืนเลยก็หลายวันแล้วนะผมว่าผมจะตอบ ก็ไม่ได้ตอบอันนี้คืนนี้จะตอบแน่นอนเพราะว่าอันนี้จะถ่ายงานแล้วก็จบเลยไม่ได้ถ่ายงานอีกแล้วก็ จะได้เพาะต้นไม้แล้วก็ซักผ้าให้เสร็จ อะไรประมาณนั้นแล้วก็ ประมาณ3 4 5ประมาณ 5-6 ทุ่มจะมาเสียต้นไม้ เพราะว่าจะตอบไลน์ก็ยากแต่น่าจะเสร็จทันแล้วก็ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มถึงตี 1เสียบต้นไม้แล้วก็มาต่ออีกพรุ่งนี้เช้า แล้วก็ ไม่ลืมต้นนั้นเลยคุณพี่อย่าเพิ่งมีดปั๊บนะ <laughs> ผมเลือกมาให้แล้วแต่ว่า อาทิตย์ดอกก็เล็กนั่นแหละ ก็คุณพี่ชอบ จริงๆไม้เขาไม่สมบูรณ์เองนะเนี่ยดอกก็เล็กตรงนี้นี่สวยนะพวกนี้ไม่ใช่ไม่สวยนะอันนี้ไม้ไม่สมบูรณ์เอง แล้วก็มีสบรูด้วยนั่นแหละว่าจะมาขายให้ดูก็ประมาณ 4-5 ต้นนั่นแหละคุณพี่ เดี๋ยว อันนี้ก็เมล็ดพันธุ์อันนี้ตากเก็บใหม่ ตัวนี้เก็บใหม่ ไม่เก็บสกรู อันนี้ แบบแห้ง <laughs> แบบแห้งแบบน้ำ เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณที่สุดขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มารับชม ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยครับผมอันนี้จะเสียบคืนนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม